ต่อเรือไม้น้ำหัวตะเข้ วัสดุอุปกรณ์ ไม้ คัตเตอร์ กาวร้อน กบใส่ไม้ เลื่อย และกระดาษทราย ส่วนประกอบเรือ ท้องเรือ กงเรือ กาบเรือ มอบเรือ ทวนเรือ คานเรือ มาดูขั้นตอนวิธีการทำเรือกันนะคะ ขั้นตอนที่ 1 นำไม้มาตัดเป็นรูปทรงของท้องเรือตามขนาดที่เราต้องการ โดยจะมีไม้สองลักษณะคือ ไม้จริงและไม้บาลซ่า แต่ส่วนมากจะเลือกใช้ไม้บาลซ่า เพราะว่ามีความอ่อนและก็ตัดง่าย ขั้นตอนที่ 2 นะคะ วัดจุดกึ่งกลางของตัวเรือ และนำกงเรือไปติด เพื่อเพิ่มความแข็งแรง ขั้นตอนที่ 3 นำกาบเรือที่เราจัดขนาดพอดีกับตัวเรือเข้าไปติดทั้งสองข้าง โดยใช้กาวร้อนนะคะ
ขั้นตอนที่ 4 ทากาวบริเวณรอบๆเรือเพื่อปิดรอยรั่วของเรือ ขั้นตอนที่ 5 กะความพอดีของหัวเรือและติดกาวประกอบกันให้เรียบร้อย ขั้นตอนที่ 6 นำมอบเรือเข้ามาติดบริเวณด้านข้างของกาบเรือ แล้วใช้คัตเตอร์ตัดบริเวณส่วนเกินออก และนำกระดาษทรายมาตกแต่งรูปทรงตามที่ต้องการ ขั้นตอนที่ 7 นำไม้มาตัดเป็นที่กันน้ำเข้าเรือ โดยการที่เราจะวัดขนาดของเรือกับขนาดของที่กันน้ำให้พอดีกัน ขั้นตอนที่ 8 นำทวนเรือมาติดบริเวณหัวเรือทั้งสองด้าน เราสามารถดัดแปลงเป็นรูปทรงต่างๆที่เราต้องการได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้เรือจิ๋วหัวตะเข้มาตั้งโชว์ไว้ที่บ้านเก๋ๆแล้วค่ะ